ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวอังคารได้ย้ายมาทับลัคนาราศีพิจิกเป็นที่เรียบร้อย นะดวงคุณก็มีความเอ่อแกร่งขึ้นตามคุณสมบัติของดาวอังคารซึ่งก่อนหน้านี้แม่งเป็นวินาศอยู่นะแล้วก็เป็นประด้วยโอ้ยละทวย พิจิกมีเรื่องจุกจิกใจหงุดหงิดใจหลายๆเรื่องแต่อังคารย้ายเข้ามาตรงนี้แล้วคุณก็มีความรู้สึกแบบ เอ่อแฮปปี้มากยิ่งขึ้นมีพลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาอยู่กับดาวอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนการงานการงานก็ยังเป็นเมนหลักๆของคุณงานจะยังเยอะ แต่เป็นความเยอะที่คุณสามารถจะจัดการให้มันเข้าที่เข้าทางได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาซะอีกนะ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งที่มีการขยับย้ายคืออังคารอังคารกับพุธเนี่ยมันย้ายในวันที่สี่ธันวา ส่วนสามธันวาเนี่ยดาวศุกร์มันย้ายก่อนเท่ากับว่าดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์อืม นะ นั่นแหละนั่นแหละดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปแต่ในสัปดาห์หน้านี้วันที่ไม่ค่อยดีนะก็คือวันศุกร์ระวังสุขภาพร่างกายวันศุกร์สุดสัปดาห์ระวังสุขภาพร่างกายแล้วก็วันอาทิตย์ ระวังปากเสียงขัดแย้งหรือเรื่องจุกจิกใจทำให้เราเองไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนักนะครับ และในสัปดาห์หน้านะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าดาวการเงินขยับเดินไปในทิศทางที่คือมันเป็นปทุมเกณฑ์อยู่แล้วล่ะ นะก็ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาชาวพิจิกเนี่ยรายจ่ายตามองศาของดาวแล้วรายจ่ายเยอะจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางบ้าบอคอแตกทำให้ชาวพิจิกนั้นเหมือนกับ control เรื่องเงินไม่ค่อยได้แต่พอสัปดาห์หน้านี้น่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้น น่าจะ happy แล้วก็สบายใจในเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็จะต้องมีเรื่องต้องติงและเตือนชาวพิจิกนะ ดาวเจ้าตัวของตัวเองเนี่ยคือดาวอังคารเนี่ยมันไปเล็งกับราหู และดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยไปเป็นเทวีโชคแต่ก็ไปอยู่กับเสา ระวังนะครับอย่าไปสร้างสัมพันธ์อะไรกับใครแบบ เออไม่ได้ดูคนนั้นอย่างถี่ถ้วนนะ นะครับต้องดูให้ดีไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะนำปัญหามาให้ภายหลังเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าราหู แม่งก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวศุกร์แม่งก็ไปอยู่กับดาวเสาร์อย่างเงี้ยแต่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะโอเคก็มีเสน่ห์ดีแหละแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามานะครับถ้ามาในเรื่องเอ่อรักๆใคร่ๆแล้ว เออเราดูแล้วมันไม่ชอบมาพากลหรือว่ามันดูแล้วจุกจิกก็ให้เชื่อลางสังหรณ์ตัวเองนะเดี๋ยวมันจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ภายหลังคือดูยังไงยังไงดาวมันก็บอกไว้แบบนี้เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า อังคารดาวเจ้าเรือนของพิจิกอยู่กับอาทิตย์แล้วราหูก็เล็งมายังอาทิตย์เล็งมายังอังคารด้วย ไอ้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยแบบเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วส่วนคนที่ มี คนรักหรือมีคู่อยู่แล้วให้พยายามพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วจะเกิดโชคลาภนะเพราะว่าดาวพุธนำหน้าลัคนาดาวพุธเป็นดาวลาเจ้าเรือนลาภะนะครับ เออนะก็ไปดูกันให้ดีก็แล้วกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วพยายามพูดจากันแบบให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยตามที่ผมบอกนั่นแหละ นะอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ดาวศุกร์เนี่ยถึงแม้ว่ามันไปเป็นเทวีโชคไปอยู่กับดาวเสาร์คู่ศัตรูแต่ว่า มันก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์เหมือนกัน ก็เหมือนกับคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้อยู่ไกลๆเหมือนกันแต่ภาพโดยรวมๆก็อย่างที่อธิบายให้ฟังอ่ะนะพยายามดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าราหูกับอังคารมันเล็งกันอยู่เดี๋ยวมันจะนำเรื่องเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามมาให้ขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี